มาครับกับไฟท์ในตำนานแรมบ้าปะทะแรมบ๊องนะครับโอ้โหนี่แฟนๆเรียกร้องมาเยอะเหลือเกินครับเปิดตัวมาก่อนเลยครับทางด้านของแรมบ้า M16 หรือสมเด็จสิทธิ์อครับ เขาผู้นี้ครับนี่ครับเอกลักษณ์ของเขาเลยครับขึ้นมาก็ต้อง dance โชว์ลีลาโชว์สเต็ปให้คนดูครับ และก็พกวิทยุขึ้นมาด้วยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของท่านเลยครับ แรมบ้า M16 หรือสมเด็จสิทธิ์อครับนี่หนึ่งในนักมวยไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงอย่างโด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่นครับ และเป็นนักมวยไทยเพียงคนเดียวนะครับที่ได้แชมป์รายการ MMA ในกติกา MMA ในตอนนั้นนะครับ แหมและนี่ครับเปิดตัวมาครับแรมบ๊องครับ หรือชูชัยเกียรติชาญสิงห์ครับ ขึ้นมาก็ทอล์กโชว์ก่อนเลยครับ ทั้งคู่ครับเจอกันเมื่อวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนครับปี 2533 ครับ นี่เปิดตัวมาก็มีสัมภาษณ์คู่แข่งด้วยนะครับเรียกว่า entertain คนดูครับณตอนนี้นั้นนี่เรียกว่าท่านแรมบ๊องหรือท่านชูชัยนี่ท่านพูดเก่งนะฮะท่านคุยเก่งครับ เนี่ยมาก็มีการสัมภาษณ์ครับเรียกเสียงฮือฮาเรียกเสียงฮา entertain คนดูในสมัยนั้นนะครับ เอาละครับ สำหรับท่านที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยสำเนียงใต้ครับ ใช้สอดแทรกศัพท์ภาษาใต้เข้าไปครับ น่าจะเป็นช่องแรกและช่องเดียวเลยหรือเปล่าครับที่มีอยู่ในตอนนี้ครับ เอาละครับถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่ครับ แอนตาซินก็เป็นผู้สนับสนุนใหญ่ครับทิฟฟี่แผงสีเขียวครับ ผู้สนับสนุนใหญ่ในช่วงนั้นครับขอบคุณคลิปจากยอดมวยเอกด้วยนะครับ ทางนั้นของท่านแรมบ๊องมาในกางเกงสีแดงครับ แรมบ้ากางเกงสีน้ำเงินครับ เอาละครับก็เป็นช่วงของการไหว้ครูก่อนครับ ไหว้ครูเพื่อ ระลึกนะครับ แล้วก็เคารพครูบาอาจารย์ครับ รำลึกถึงนายขนมต้มครับ ตำนานของมวยไทยครับ แล้วก็ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกายด้วยนะครับ ที่น่าสนใจก็คือท่า รำไหว้ครูหลายๆท่าครับ เป็นท่าในการ warm up แล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่มีอยู่จริงด้วยนะครับในวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ก็เรียกได้ว่าบรรพบุรุษของเราครับ คิดค้นกันมาก่อนการเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ และอยากให้ดูนี่ครับบรรยากาศนี่คือมวยไทยในยุคเฟื่องฟูครับและดูบรรยากาศของนักข่าวช่างภาพครับเห็นไหมฮะ เขาสามารถที่จะมาถ่ายรูปที่ข้างเวทีแบบนี้ได้เลยครับ ไม่มีการมาบ่นว่าบังลูกค้านู่นนั่นนี่ไม่มีครับเมื่อก่อนไม่มี เพราะว่าคนแน่นเหลือเกินครับ และเรื่องของความปลอดภัยครับเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีแบบเซียนมวยบุกขึ้นมาบนเวทีมาประท้วงมาทำร้ายกรรมการนู่นนั่นนี่ครับเมื่อก่อนไม่มีครับ นี่ครับแทบไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยครับ สามารถที่จะมาถ่ายรูปกันข้างเวทีแบบนี้กันได้เลยครับสมัยก่อนครับ ยุคเฟื่องฟูของมวยไทยครับ เอาละครับนี่คือทางด้านของแรมบ้า M16 หรือสมเด็จสิทธิ์อครับในกางเกงสีน้ำเงินครับ สำหรับท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับนี่เป็นหนึ่งในคลิปที่เรียกว่า แหมเรียกร้องกันมาเหลือเกินครับให้หามาพากย์ให้หามาให้ดูครับ แหมยิงลูกศรไปครับท่านของแรมบ้าครับ ยิงลูกศรยิงไม่โดนครับ แหมมีพ่นน้ำใสด้วยครับแรมมองพ่นน้ำใสครับแหมน้ำเหม็นนะครับเหม็นปากครับโอ้หยอกเย้ากันไปครับ นี่ครับ แหมยิงปืน ยิงธนูไม่โดนก็ยิง M16 ใส่เลยดีกว่าครับแหม เรียกว่าการทำแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับเพราะว่ามีแค่ท่านแรมบ้า M16 ทำอยู่ท่านเดียวครับ เอาละครับมาครับจังหวะนี้ครับถีบซ้ายเปิดมาก่อนครับแรมบองครับซ้ายเตะมาล่างมาครับทางด้านของแรมบ้า แรมบองกางเกงสีแดงแรมบ้ากางเกงสีน้ำเงินครับจังหวะนี้หมัด1 2 3ครับแรมบ้าครับเตะตัดล่างไปครับแรมบ้าถีบซ้ายหน้าครับแรมบ้าแรมบองพยายามหาช่องในการเดินเข้ามาครับ ถีบซ้ายสกัดไว้ครับแรมบองโอ้ยมีศอกกลับครับแรมบ้าครับเอาละครับแหม่ไม้มวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้อย่างเต็มที่ครับอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตขวาครับตามด้วยเข่าขวาครับแข้งซ้ายขึ้นก้านคอบันเซียนเอ้ามีอาการมึนพลือโชครับเอาละครับแรมบ้ามีการพลือโชแรมบองรัวหมัดเข้าใส่ครับแรมบองเข้าไปชิดตัวครับรัวหมัดเข้าใส่ยังไม่หยุดยั้งครับโอ้โหร้อยนัดครับร้อยนัดร้อยนัดซัดไม่พักจัดไม่หยุดฉุดไม่อยู่สู้ไม่ถอยสอยให้ร่วงกันไปข้างครับจังหวะนี้แข่งซ้ายไปครับทางด้านของแรมบองครับอัปเปอร์คัตขวาครับแรมบองเตะซ้ายลำตัวและถีบขวาครับแรมบ้าถีบขวามาครับแรมบ้าครับจังหวะนี้เอาละครับหมัดซ้ายครับทางด้านของแรมบ้าซ้ายขวาครับแรมบ้าหมัดขวาคืนครับแรมบองถีบซ้ายหน้าครับแรมบอง 1-2ครับแรมบ้าครับ แหมยังรัวหมัดเข้าใส่รัวอาวุธเข้าใส่ยังไม่หยุดยั้งครับไม่มีใครฉุดไม่มีใครยั้งใครเลยครับจังหวะนี้นี่ยกแรกครับไม่มีการมาดูชั้นดูเชิงให้เสียเวลาครับไม่มีการมายืนเต้นครับมาถึงก็ใส่อาวุธใส่กันเลยครับเข่าซ้ายครับเจอหมัดคืนเหมือนกันครับหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตขวาครับซัดศอกขวาใส่ครับแล้วไม่จะพลิกเหมียพลิกไม่ลงครับจังหวะนี้พลิกเหมียคือพลิกให้ล้มครับ แหมแรมบ้านี้ อาการพลือโชเมื่อสักครู่นี้น่าจะฟื้นแล้วครับอาการพลือโชก็คืออาการแปลกๆภาษาใต้ครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ก่อนครับอัปเปอร์คัตขวาครับสับศอกขวาครับแรมบอง สับศอกขวาครับแรมบองครับศอกขวาคืนครับแรมบ้า อัปเปอร์คัตขวาครับอัปเปอร์คัตขวาอีกทีครับโอ้ยหน้าสะบัดครับมัน1-2ครับ ยังรู้เอาอุ้ยเสียหลักเลยครับแหมลงไปนั่งเครงเมื่อสักครู่จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ เดินบทเดินบี้ไม่มีใครถอยเลยสักคนครับโอ้นี่ยังกับรายการมวยวันลุมพินีเลยครับแบบนี้ครับ โอ้บรรยากาศมวยสมัยก่อนครับเอาละครับเข่าซ้ายครับ1 2 3ครับโอ้แม่เข่าสุดครับเข่าสุดแต่รุกไวครับกรรมการยังไม่นับเข่าขวาครับอัปเปอร์คัตขวาสับสองไม่ถึงครับอัปเปอร์คัตขวาเหมือนกันครับแรมบ้าแรมบองเดินเข้าหาครับ พยายามบดเข้าไปให้ชิดตัวครับชิดในหน่อยครับอยู่ไกลไปใจมันวาไว้โอ้เจอหมัดขวาลงไปนั่งเครงกรรมการนับเลยครับแม่ รวดเร็วรุนแรงรวบรัดเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับอ่ะมาลุยกันต่อครับล็อกไว้อัปเปอร์คัตขวาอัปเปอร์คัตขวาครับ1 2 3อัปเปอร์คัตขวาอีกทีครับ1 2ล็อกเอาไว้ตีเข่าสับศอกขวาอัปเปอร์คัตขวาลงไปนอนหงายแลวันครับและตั้งคุ้มเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ครับก็เป็นทางด้านของแรมบองนะครับโอ้เอาชนะน็อกไปได้อย่างสวยงามภายในยกที่1ยกแรกเท่านั้นครับโอ้โห หงายแลหวันหลับเลยครับเห็นดาวเห็นเดือนกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ แม่สุดจริงครับต้องเอาเปลหามลงครับ แรมบองชนะน็อกไปครับในยกที่1ครับแล้วเอาก็ดึงเปลกลับด้วยนะครับเอายังมา <laughs> ยังแกล้งยังเล่นกันอยู่เลยครับ โอ้โหครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับกด Subscribe ครับนี่ครับผู้ชมก็หัวเราะชอบใจเอาแน่ก็นอนเปลแทนครับแล้วก็แบกไปครับอ้าวไม่ใช่ครับผิดคนครับ